ในช่วง 1-15 สิงหาคมนะคะ มีดวงดาวจรมาเป็นราชาโชคนะคะ จังหวะพร้อมๆกันถึง 3 ดวงนะคะ จะส่งผลนะคะในเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์อย่างไรบ้างกับพวกเราชาวมีนนะคะ ไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เกิด 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนฟังคลิปนี้ได้นะคะ รวมทั้งผู้ที่ลัคนาราศีมีน กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ทั้งดวงรายเดือนทั้งคลิปแง่มุมต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการพยากรณ์นะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในช่วงครึ่งแรกสิงหาคมนะคะ ดาวประจำตัวของพวกเรานะคือดาวพฤหัสนะคะ เป็นตัวแทนตนุและกัมมะนะก็คือตัวเรากับการงานนะคะ เป็นดาวเดียวกันดังนั้นชาวมีนนะคะ ถ้าเมื่อไรเราดวงขึ้นนะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานด้วยนะคะ ถ้าเมื่อไรที่เรารู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีนะมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่การงานความรับผิดชอบนะเพราะว่ามันเป็นดาวเดียวกันนะคะณจังหวะนี้ดาวพฤหัสนะคะ เดินดีอยู่นะเรียกว่าเดินเป็นจังหวะดีเดินไปข้างหน้านะคะ ส่งผลในเรื่องของการงานนะในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เมษายนนะคะ ใครที่ มีหน้าที่การงานดีขึ้น มีความราบรื่นขึ้น ขยับก้าวหน้าขึ้นทางการงานนะคะ มีอาชีพเสริม มีเรื่องของช่องทางรายได้ใหม่ๆ ถือว่าคุณได้รับผลดีผลประโยชน์จากดาวพฤหัสนะคะสำหรับใครที่กลับกลายเป็นเรื่องของปัญหาอุปสรรคทางการงาน ซึ่งมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะว่าในพื้นดวงของแต่ละท่านเนี่ยมันมีดาวตั้งรับไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านเป็นดาวคู่ศัตรูก็ส่งผลให้การงานเนี่ยมีความก้าวหน้าแต่ว่าก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเยอะนะคะ บางคนมีความขัดแย้งในเรื่องการงานเรื่องความขยับไปข้างหน้านะเรียกว่ามันต้องฝ่าฟันมากนะคะ ซึ่งก็ถือว่านะเป็นจังหวะของแต่ละท่านนะอาจจะมีแตกต่างกันในรายละเอียดเนื่องด้วยพื้นดวงชะตานะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ดาวพฤหัสในมาตรฐานเกษตราธิบดีนะคะ ก็ส่งผลให้มักจะมีเรื่องของคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพศตรงข้ามนะคะ หรือว่าการที่ตัวเราเนี่ย ต่อสู้แล้วดีนะคะ ลุยแล้วค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์นะคะ อะไรที่เหน็ดเหนื่อยอะไรที่จะต้องฝ่าฟันก็ถือว่าในเบื้องท้ายนะก็จะได้รับผลดีจากความพยายามนั้นๆนะคะ บางคนนะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียนการศึกษาการพัฒนาตนเองนะคะ เรื่องของการศึกษาอะไรที่ ค่อนข้างเป็นทฤษฎีข้อกฎเกณฑ์ต่างๆนะก็ถือว่าจะทำได้ดีนะคะ ในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสทับตัวพวกเราอยู่นะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะ จะเดินเป็นปกติในช่วงครึ่งแรกสิงหาคมนะคะ ในขณะที่ช่วงท้ายๆสิงหาคมนะคะ ดาวพฤหัสจะเริ่มมีวิธีการโคจรที่ผิดปกติไปนะคะ ซึ่งกินเวลานะเป็นระดับเดือนนะคะ หลายเดือนนะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามฟังได้ในคลิปหน้านะคะ ว่าดาวพฤหัสเดินผิดปกติไปส่งผลกับเรื่องอะไรของเราบ้างนะคะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ เป็นดาวอังคารนะคะ กระดุมพระสุภะนะคะ เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้นะคะ หลังวันที่ 9 ไปนะคะ ทั้งดาวอังคารนะคะ ดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธนะคะ จรมาเป็นราชาโชคพร้อมๆกันนะคะสำหรับดาวการเงินพวกเรานะเป็นราชาโชคและประนะคะ ในเรือนของสหัชชะนะคะ เรียกว่ามีโชคและโอกาสทางการเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนฝูงแวดวง connection อย่างชัดเจนนะคะคำว่าราชาโชคนะคะ เป็นโชคลาภที่ได้มานะบางครั้งก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ขวนขวายอะไรมากนักเรียกว่ามีโชคลาภทางการเงินมาถึงตัวเรานะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนฝูงแวดวงนะคะเรียกว่า connection นะนำพาสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเงินผลประโยชน์รายได้เข้ามานะคะความเป็นราชาโชคและประนะคะตรงนี้อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะอาจจะมีโชคแบบปุบปับฉับพลันนะคะมีโชคเนืองๆมาจากเรื่องของการทำงานเป็นทีมการทำงานเป็นกลุ่มนะคะการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆแล้วนำมาซึ่งเรื่องการเงินนะคะคำว่าประตรงนี้นะก็คือโชคลาภนี้นะอาจจะมาแบบมาไวไปไวนะเป็นลักษณะลาภลอยที่ไม่ค่อยยืนยาวมั่นคงนะอาจจะเป็นลักษณะโปรเจกต์การงานพิเศษที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องรายได้พิเศษรายได้เสริมที่มีเข้ามาในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะคะนอกจากนี้นะคะดาวอังคารที่เป็นราชาโชคนะมันเกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนนะก็ถือว่าคุณอาจจะมีแหล่งรายได้นะมีเรื่องของการเงินแบบฟลุกๆเข้ามานะคะเป็นระยะนะคะในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ ประกอบกับนะคะดาวพระเกตนะคะในเดือนนี้นะก็ย้ายประมาณวันที่9ด้วยเหมือนกันนะไปกระตุ้นเรื่องลาภผลนะคะชาวมีนเนี่ยก็อาจจะมีลาภผลนะบ่อยขึ้นนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทีมงานได้นะลูกหลานของเราคนอายุน้อยนะคะเรื่องของการบูชาอะไรที่เป็นลักษณะเด็กๆก็ได้นะเป็นกุมารเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะสัตว์เล็กๆลูกสัตว์อะไรเงี้ยก็ได้นะซึ่งนำพาโชคลาภมาสู่ตัวเรานะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องเพาะพันธุ์สัตว์หรือเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงสัตว์เพาะพันธุ์ฟาร์มต่างๆนะคะอาจจะมีโชคลาภเกิดขึ้นนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งที่คุณเลี้ยงไว้นะไม่ว่าจะเป็นออกลูกเยอะหรือไม่ก็มาพร้อมกับนำโชคลาภไปเสี่ยงโชคได้นะคะมีโชคเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรซื้อถูกขายแพงนะคะ หรือว่าบุตรหลานช่วงนี้นะพึ่งพาได้ทำอะไรเนี่ยจะต้องพึ่งพาเขาแล้วเขาก็ให้ความร่วมมือกับเราดีนะคะบางคนได้โชคลาภจากลูกทีมนะการให้คนศักดิ์ต่ำกว่าอายุน้อยกว่ามาช่วยในเรื่องยอดขายนะคะได้รับผลประโยชน์ดีเยี่ยมนะคะ ดาวศุกร์นะคะก็เป็นราชาโชคเหมือนกันดาวศุกร์เป็นราชาโชคในเรือนปุตตะนะคะก็เด่นชัดในเรื่องลาภผลนะในเรื่องที่บอกนะคะรวมทั้ง นะคะเรื่องของการได้พบปะเพื่อนเก่านะคะเรื่องของการที่คุณจบโปรเจกต์การงานอะไรสักอย่างได้นะแล้วมาเป็นผลประโยชน์กับคุณนะคะเรื่องของการที่ได้ทีมงานเก่าทีมงานเดิมมาช่วยส่งเสริมการค้าการขายผลกำไรผลประโยชน์ของคุณนะคะการได้พบปะเพื่อนเก่าเพื่อนที่คุ้นเคยนะคะคนที่เป็นลูกค้าในอดีตก็ได้ย้อนกลับมาเป็นเรื่องของการเงินการทองโชคลาภของคุณนะคะอย่างไรก็ดีนะคะดาวพุธนะก็เป็นราชาโชคแล้วก็เป็นมหาจักรด้วยนะแต่อยู่ในภพอรินะคะการทำงานการประสานงานการวิ่งเต้นยื่นเรื่องเอกสารอาจจะมีความสะดุดติดขัดอยู่บ้างเรียกว่าต้องใช้ความพยายามสูงอาจจะต้องทำหลายครั้งพูดจำจีจำชัยหลายอย่างนะคะเรื่องของการสื่อสารระวังการผิดพลาดนะดังนั้นเรื่องของโชคลาภดีแต่ดาวพุธไม่ค่อยดีก็ถือว่าต้องพยายามต้องกระทุ้งต้องกระตุ้นหลายส่วนนะถึงจะได้ลาภนั้นมานะคะนอกจากนี้นะคะดาวพุธนะคะเป็น เจ้าเรือนเรื่องของปัตตนิพันธุนะก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในครัวเรือนมากหน่อยนะคะเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามคู่ครองนะคะเรื่องของปัญหาสุขภาพคู่ครองก็ได้ทำให้มีเรื่องของค่าอยู่ค่ายาค่ารักษาค่าเดินทางนะคะรวมทั้งนะคะดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ ดาวอาทิตย์ของเราเป็นเจ้าเรือนอรินะดังนั้นความเป็นมหาจักรก็คือคุณได้โชคลาภจากสิ่งที่บอกก็จริงแต่คุณมีค่าใช้จ่ายเยอะในเรื่องภาระดูแลนะคะเช่นถ้าคุณได้ดีจากทีมงานคุณมีภาระค่าใช้จ่ายทีมงานเยอะไม่ว่าจะเป็นการออกเงินล่วงหน้านะภาระในเรื่องการอัดฉีดให้กำลังใจทีมงานเนี่ยต่างๆเหล่านี้เป็นค่าใช้จ่ายเข้าสังคมบ้างอะไรบ้างก็จะมีมากนะคะรวมทั้งถ้าคุณมีโชคจากเรื่องของบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงคุณก็มีภาระค่าใช้จ่ายที่สูงเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเรื่องการเงินนะถือว่าเข้าเยอะนะคะแล้วก็เก็บไม่ค่อยอยู่นะเงินหมุนไปหมุนมานะคะมีรายจ่ายเยอะเช่นเดียวกันนะคะสมกับที่ดาวพระราหูประจำอยู่ในเรือนการเงินก็คือราหูล้วงทรัพย์พวกเรานั่นเองนะคะ สำหรับเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะในมุมของดวงดาวเนี่ยนะคะเขาเอื้อมถึงกันได้นะส่งกำลังถึงกันได้นะคะดวงดาวบางคู่ส่งเสริมกันนะคะดวงดาวบางคู่เป็นคู่ศัตรูนะบางคู่ก็เป็นคู่อุปสรรคนะคะดังนั้นในเรื่องของการเงินที่สะพัดเนี่ยนะคะคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะคะเรื่องของการตกลงผลประโยชน์ต่างๆนะคุณก็อาจจะมีการขัดผลประโยชน์เรื่องของความไม่ลงตัวนะจากเพื่อนฝูงรอบตัวได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าคนรอบตัวมีมาทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะดังนั้นอาจจะลงทุนอะไรจะไว้วางใจใครนะคะดูความน่าเชื่อถือนะคะดูสัญญาดูข้อตกลงให้รอบคอบนะคะสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะใครที่มีครอบครัวนะคะณช่วงเวลานี้นะคะถ้าอยู่ใกล้กันนะอยู่ด้วยกันตลอดนะคะคุณอาจจะมีเรื่องของการ ความคิดเห็นไม่ตรงกันได้บ้างนะเรื่องภาระการดูแลนะคะที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองเพศตรงข้ามนะคะรวมทั้งถ้าเกิดใครที่เดินทางบ่อยไม่ค่อยได้อยู่กับคู่นะคะหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันเป็นช่วงระยะเวลาเนื่องด้วยภารกิจหน้าที่การงานนะคะถือว่าก็เป็นไปตามดวงนะอยู่ไกลเนี่ยนะคะได้ผลประโยชน์แล้วก็ไม่ค่อยทะเลาะกันนะในขณะที่อยู่ใกล้ก็อาจจะมีเรื่องขัดใจกันได้ง่ายนะคะสำหรับเรื่องของคนโสดนะคะณเดือนนี้โดดเด่นในเรื่องของแวดวงเพื่อนฝูงสังคมมากนะคะรวมทั้งคุณอาจจะมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางการงานนะเรื่องของการเป็นที่นิยมชมชอบนะของเหล่าคนอายุน้อยกว่านะเรียกว่าเป็นลูกพี่เขานะคะหรือว่าเป็นคนไปแก้ปัญหาหรือเป็นผู้นำอะไรสักอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะคะหรืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่อายุอ่อนกว่าแล้วรู้สึกดีๆนะก็สิ่งเหล่านี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้นะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะก็ระมัดระวังนะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบริเวณ ช่องปากลำคอนะคะเรื่องของสมองนะความคิดการพักผ่อนนะคะบางครั้งรู้สึกมึนงงเบลอนะคะ เนื่องด้วยการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะหรือว่าต้องบริหารความเครียดความกดดันความเสี่ยงต่างๆที่ได้รับนะก็ถือว่าชาวมีนต้อง balance ให้ดีนะคะ สำหรับเคล็ดมงคลการเสริมดวงนะคะของชาวมีนนะคะใครที่ดีอยู่แล้วนะตอนนี้มีความก้าวหน้าทางการงานดีนะคะก็มีบางส่วนนะที่ โดดเด่นนะคะ ก็ต้องทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้มันดีทนดีนานนะคะ แล้วก็ดียาวๆนะคะ รวมไปถึงใครที่พบอุปสรรคทางการงานอยู่นะ รู้สึกว่ามีความสะดุดติดขัดนะจากคนบางคนจากเรื่องของอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องอาศัยพลังบุญนะช่วยเสริมดวงช่วยดันนะคะ ให้มันผ่านไปได้นะคะสำหรับการทำบุญนะคะเน้นไปที่เรื่องของการให้ทานนะการบริจาคนะคะ เรื่องเกี่ยวกับคนป่วยคนเจ็บ คนตายคนยากไร้นะคะ หาทำได้ตามโรงพยาบาลมูลนิธินะที่คุณชอบที่คุณสนใจหรือที่คุณสะดวกตามงบประมาณตามกำลังนะคะ และอย่าลืมนะคะ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ รวมทั้งนะคนที่เป็นอุปสรรคให้กับชีวิตหรือการงานของคุณนะช่วงเวลานี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องการเดินทางนะไม่สะดวกที่จะเดินทางไปทำบุญนะคะ เนื่องด้วยงบประมาณภารกิจหน้าที่เรื่องค่าครองชีพต่างๆที่สูงขึ้นนะคะ มีตัวช่วยดีๆนะคะ ในเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะคะ มาฝากนะจากผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้เข้าฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็ FC ช่อง hora59 นะคะ สามารถสั่งซื้อผ้าดิบบริจาคในราคา 55 บาทนะจากเดิม 59 นะคะ วิธีการก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะ ต้องมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ มีทั้งแบบส่งไปบ้านก็ได้นะ ไปบริจาคเองนะคะ หรือว่าไม่สะดวกนะ ก็มีบริการส่งต่อมูลนิธิให้นะ โดยหมุนเวียนเปลี่ยนมูลนิธิไปเรื่อยๆนะคะ ตาม แต่ว่ามูลนิธิไหนต้องการนะคะ โดยเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ไว้ใช้สำหรับห่อร่างผู้เสียชีวิตนะ ซึ่งใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเท่ากับว่าคุณทำไปเนี่ยมันได้ประโยชน์นะ มันได้ใช้งานนะคะ และพิเศษนะคะสำหรับตอนนี้นะจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ ก็มีวอลเปเปอร์มงคลให้นะคะ ถ้าซื้อ 4 ผืนนะ หรือคุณไปรวบรวมมาได้ 4 ผืน ก็ส่งวอลเปเปอร์ให้นะคะ เป็นวอลเปเปอร์มงคลนะคะ รูปองค์ท้าวเวสสุวรรณออกแบบพิเศษมานะคะ เพื่อกระตุ้นเรื่องโชคลาภนะคะ เงินทองทรัพย์สมบัตินะคะ มีหลายสีนะคะ ให้เลือกตามอัธยาศัยนะคะ เท่ากับว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอยู่ในประเทศนะคะ หรือรับฟังจากต่างประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะเสริมดวงนะทำบุญด้วยวิธีไม่ยากนะคะ ได้ทั้งเรื่องของพลังบุญนะคะ ได้ทั้งเรื่องของการเสริมดวงนะ รวมทั้งมีภาพสิริมงคลไปใส่โทรศัพท์ของคุณนะที่ใช้ในเรื่องการค้าขายการเจรจาติดต่อต่างๆนะคะ หรือใครนะคะจะเก็บไว้บูชาส่วนตัวก็ทำได้นะคะ รวมทั้งนะคะผู้ที่ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้าคุณซื้อเกิน 4 ผืนนะคะ สามารถทักแอดมินนะคะ แล้วก็แจ้งว่าขอรับวอลเปเปอร์ย้อนหลังได้นะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะก็ขออวยพรนะคะ ให้ชาวมีนทุกท่านนะไม่ว่าจะเป็นพื้นดวงแบบไหนก็ตามนะคะ ให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะจากเรื่องของดาวมฤตยูที่อยู่ในภพสหัชชะนะคะ เจอคนดีเจอคนเกื้อหนุนนะคะ ได้ดิบได้ดีนะเพราะว่ามีคนหนุนคนดันนะคะ รวมทั้งนะดาวพระเกตุอยู่ในภพลาภผลนะคะ ขอให้ได้รับโชคลาภก้อนใหญ่นะได้เงินก้อนใหญ่นะแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องการงานการเงินนะคะ ขอให้ปัญหาอุปสรรคนะคะที่ต้องพบเจอนะคะ ความยากในชีวิตบรรเทาเบาบางนะคะ เรื่องราวต่างๆที่คุณพบเจอแล้วเป็นความทุกข์ความเครียดนะคะ มาลายหายไปนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆการสนับสนุนจากชาวมีนทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ